วัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมวัยรุ่นยุค 90 นะครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะผมเป็นเวลา 3 เดือนกว่านะครับผมก็วันนี้ผมจัดมาแล้ว 1,600 ทองนะครับผมจะมาเปิดแพ็คนะครับ Iconic Moment ManchesterUnited นะครับผม คือผมมาเปิดไปแล้ว 1,600 ทองเกลือ ผมเลยเติมซื้อ Iconic Messi นะครับผม จำนวนเงินประมาณ 400ตีไปเลย 500 บาทนะครับก็ได้ประมาณ 1,600 ทอง มีงบแค่นี้จริงๆคือโอ้โหเติมหมดเยอะมากนะครับผมแพ็คนี้โอ้โหหลายๆคนนี่หมดไป น่าจะ 6-7 พันนะล่าแบ็คแฮมกับฟอเดียโก้ฟอรันนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูว่าผมว่าแพ็คนี้มีใครกันบ้างนะครับ ปากีซองนะครับผมนี่ดิโก้ฟอรัน แล้วก็เดวิดแบ็คแฮมนะครับที่สุดของที่สุดแล้วแพ็คนี้ตัน 101 ใส่สวมเสื้อ ManchesterUnited นะครับผมมา 1,600 ทองขอแค่แบ็คแฮมออกพอ ขอแค่แบ็คแฮมออกพอมาจัดมาแล้วผมสูตรนี้ 1 2 3 1 2 3 มา ปึ๊บ ขอเถอะ100 ทองแรกโอ้โหหมดไปแล้ว 1,600 ทองนะ ยังไม่มาคิดดู จัดไปดิจานมาดิฉากชมพูฉากชมพูมาก่อนฉากชมพู ร้อยครับผม กดข้ามเดียวโอ้โห ปาร์ตี้นะครับผมปาเตสปะถ้าเกิดผมอ่านผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะครับปาเตส มา100 ทองผ่านไปนะครับผม ไปขอเถอะดิโก้ฟอรันแบ็คแฮม มาดิครับแบ็คแฮมฉากชมพูมาดิครับฉากชมพู คือผมอะสัปดาห์ที่แล้วอะตอนที่ Iconic Moment ของมิลานมาผมมี100 ทองผมเปิด100 ทอง แรกได้เลยได้ เดียโก้เอ้ยไม่ใช่เดียโก้ดิฟิโก้เลยหลุยฟิโก้นะครับผมมาเลยแล้วแพ็คนี้ผมว่าแล้วมันต้องไม่มานะครับเพราะว่า แพ็คที่แล้วมันให้ไปแล้วไง แพ็คนี้เลยไม่ให้เลยโอ้โห อยากได้แบ็คแฮมอ่ะ ฉากชมพู ฉากชมพู200 ทองผ่านไปแล้ว300 ทองผ่านไปนะผมเดนนี่เจมมาเฉย 1,600จะเกลือปะเนี่ย ขออย่าเกลือเถอะนะ อย่าเลยจะทำร้ายกันเลย 1,600 ทองไปแล้วนะครับ นี่อีก 1,600 ทุ่มสุดตัวครับผมหมดไป 1,000 ฉากชมพู โอ้โหอย่างวะ โอ้โห นี่ผมไม่ได้เปิดนะครับผมของ ปารีสนะครับผม เพราะว่าผมมีเนม่าแล้ว แล้วก็มีเอ็มบัปเป้แล้ว2เวอร์ชันนะครับผม ผมเลยไม่ได้เปิดนะครับ ส่วนอินเตอร์มิลานก็ไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจเท่าไหร่ครับผม ผมเลยไม่ได้เปิดนะครับผม มาดิครับ ฉากชมพูมาดิ โอ้โห อย่างวะ เฮ้ย จะไม่มาจริงอ่ะ โอ้โห ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้500ทองผ่านไป เงาก็ยังไม่เห็นนะครับผม บางคนหมด 6-7 พัน โอ้โห ผมขอเลยแบ็คแฮมตัวเดียวเนี่ย แบ็คแฮมตัวเดียวเนี่ย คลิปแรกที่ผมทำนี่ก็ManchesterUnited นะครับผม ก็แบ็คแฮมก็ไม่มา โอ้โห รอบนั้นหมดไป 2,000 กว่าทองนะครับ ก็ไม่มานะ โอ้โห โอ้โห ลูกชอ เฮ้ย 600 ทองผ่านไปนะครับผม เฮ้ย ไม่มาจริงอ่ะ ไม่มาจริงอ่ะ ขอเถอะ ขอเถอะจาน แบ็คแฮม เสื้อยาวมา เด็กก็ฟอร์รันก็ได้ ฉากชมพูมาก่อนอย่างแรกเลยอ่ะ โอ้ย สุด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  ใครมีสูตรอะไรแนะนำผมหน่อยครับผม ตอนนี้หมดไปแล้ว700ทองนะครับ เงาก็ยังไม่มาเลยนะครับผม โอ้โห แถวแถวบนบนนี่ไม่เคยได้เลยนะ ตอนเนี้ย แถวบนบนไม่เคยได้เลยนะ ฉากชมพูมาดิ โอ้ เหลือ800แล้วนะครับ ผมว่าไม่มาแล้วแหละ ดูจากทรงแล้ว โอ้โห อะไรวะ ได้ยากได้เย็นจังเลยนะเนี่ย โห นี่ผมเติมหมดไปตั้ง น่าจะ ถ้าเกิดรวมๆกันแล้วน่าจะประมาณ1,000กว่าแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ซ้ำมีเป็น106ตัว มึงซ้ำ มึงบ้าปะเนี่ย จาน โอ้โห มี105ตัว ได้ตัวซ้ำ บอลเงินซ้ำ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย จะไม่มาจริงอ่ะ จะไม่มาจริงอ่ะ ชาวชมพูมาโชว์หน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ลูกชอ โอ้โห ซ้ำอีก โอ้โห หมดแรง จริง รอบนี้ครับผม โอ้โห 1,600 หมดไปแล้ว1,100นะครับผม นี่ไม่รวมของเก่านะเนี่ย อะไรครับเนี่ย ได้ยากได้เย็นจังเลยอ่ะ โอ้โห สุดๆว่ะ สุดๆเลย ทีตัวอยากให้มาไม่มานะครับผม ทีตัวไม่อยากให้มามา โอ้โห โอ้โห 500 ทองสุดท้ายนะครับ 1,600ก็ไม่มานะครับผม ก็เหลืออีกเวลาอีก5 ชั่วโมงก็ดูเอาแล้วกันนะครับผม ก็ไม่มาอีกเหมือนเดิม มานี่ครับจาน มานี่ครับชาชมพู โอ้โห บายี่นะครับผม โอ้ย ไม่รู้จะเปิดยังไงแล้วครับผม 400 ทองสุดท้ายนะครับ โอกาส 15-20% นะครับผม ไม่เคยได้ใน 20 นั้นเลย ไม่เคยได้ใน 20 นั้นเลย มา ชาชมพูมา โอ้โห อันตูฟาติ โอ้โห อันซูฟาติมาเฉย เฮ้ย 300 ทองสุดท้ายนะครับ ขอเถอะ นะ แบ็คแฮม แบ็คแฮม ฟอรัน มา 300 ทองสุดท้าย ไป ชายชมพู โอ้โห โอ้โห โลโฮนะครับผม 200 สุดท้ายนะครับ โอ้โห สุดๆอ่ะ สุดๆประจาน 2,000 3,000 ทองนะครับผม เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ 3,000 ทองนะครับ ไม่มานะครับ โอ้โห โอ้โห 100 ทองสุดท้ายนะครับผม ยอมแล้ว แพ็คนี้ผมยอม โอ้โห สุดๆว่ะ โอ้ ไม่มาจริงอ่ะ โอ้โห จะเกิดอาการเซ็งนะครับผม ไป ไป ยอม โอเคครับผม โอเคครับผม ก็จบแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เกลือนะครับผม ผมหมดไป 3,200 ทองทั้งหมดนะครับผม รอบแรก 1,600 รอบที่2อีก 1,600 ไม่มา โอเคครับผม เดี๋ยวก็ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดหรือทำอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม